เสียบเข้าไปเลยค่ะ ให้มันล็อกกันแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มเราน่าทานมากเลยง่ายๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ หมูสับตะไคร้ห่อใบชะพลู เมนูเพื่อสุขภาพทำง่ายน่าทานด้วยค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เราจะมาเตรียมในส่วนของเครื่องเทศที่ใส่หมูสับนำมาหมักนะคะ อันนี้คือตะไคร้ซอย หอมแดงเอามาหั่นนะคะ กระเทียม รากผักชี พริกไทย ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ ละเอียดประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ มาเตรียมหมักหมูกันค่ะ ใส่หมูสับลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็เครื่องเทศที่เราตำเอาไว้นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลย สุดท้ายนะคะ ใส่แป้งมันลงไป ได้แบบนี้แล้วเราจะหมักให้เขาเข้าเนื้ออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เตรียมน้ำจิ้มสูตรง่ายๆกันนะคะ เริ่มจากน้ำจิ้มหวานหรือน้ำจิ้มไก่นะคะ ซอสพริก น้ำต้มสุก คนทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ได้อย่างนี้แล้ว เราจะใส่ถั่วป่นลงไปเลย ถั่วคั่วใหม่ๆ หอมๆเลยค่ะ แล้วก็แครอทซอย น้ำจิ้มเราน่าทานมากเลย ง่ายๆด้วยค่ะ ใบชะพลูที่บ้านเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็จะตัดส่วนที่มันเป็นใบไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะคะ จะเหลือช่วงโคนเนี้ยหน่อยนะคะ สำหรับตอนห่อหมู ได้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนำไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เราจะเริ่มมาห่อหมูสับใส่ใบชะพลูกันนะคะ ใบชะพลูเนี่ยเขาจะมีสองด้าน ด้านเงามันกับด้านหลังนะคะ เราจะใช้ด้านหลัง แล้วก็วางหมูเป็นแนวยาวเลย แบบนี้นะคะ ค่อยๆม้วนหมู หาไม้มาเจาะรูนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็เอาบริเวณที่เป็นโคนก้านเนี่ย เสียบเข้าไปเลยค่ะ ให้มันล็อกกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำมันนะคะ มาทาลงในกระทะ เราจะเอา หมูห่อใบชะพูเนี่ยมาจี่ในกระทะนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เอาหมูสับห่อใบชะพูมาวางเลย ค่อยๆกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะทานแบบ ใส่ห่อแป้งแหนมเนืองแบบนี้ ราดน้ำจิ้มหน่อย น่าทานมากๆ ทานสดๆแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เจ๊ปานถือโอกาสชิมเลยนะคะ อร่อยมากๆ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย เพื่อนๆคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คำนี้ต้องจัดการ อยากทานมาก ห่อแป้งน่าจะอร่อย อื้อหือ อร่อยมาก